สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหาคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหา ไฟหน้าไม่สว่าง หรือว่าตาไฟหน้าเหลืองนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีตัวช่วยที่ผม ได้ลองใช้มาแล้วนะครับ แล้วไปรู้สาเหตุของปัญหา นั่นก็คือหลอดไฟหน้าครับ นี่นะครับ การเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับ จะช่วยได้เพราะว่าหลอดรุ่นเก่านะครับ หลอดรุ่นเก่าจะเป็นแบบนี้ แต่ผมเอาออกให้ดูนะ นี่ หลอดรุ่นเก่าจะเป็นหลอดแบบแบบไส้นะครับ หลอดไส้เนี่ยจะเกิดการเผาไหม้และทำให้เกิดแสงสว่างนะครับ เกิดความร้อนแสงสว่าง หลอดจะร้อนมากแล้วก็ตาไฟนะครับ จะเกิดความร้อนเมื่อเรามือไปสัมผัสเนี่ย เราจะรู้เลยครับว่ามันร้อนจัดจริงๆนะครับ หลอดนี้ ก็ นะครับ สิบสองโวลต์ เก้าสิบ วัตต์นี่นะครับ อันเนี้ยได้ลองเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เพื่อเพิ่มความสว่าง นี่นะครับ ต่อมาครับ เมื่อมันเป็นปัญหานะครับ หลอดนี้เกิดความร้อนทำให้ตาไฟเราเหลืองนะครับ ผมก็เลยลองมาใช้ หลอดเป็น แอล อี ดี ครับนี่ หลอด แอล อี ดี หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้แล้วนะครับ อันนี้ผมซื้อมาคู่หนึ่งนะครับ ผมซื้อมาในนี้จะมีสองหลอดนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆนะครับ ใช้แก้ปัญหา ตาไฟหน้าไม่สว่างได้นะครับ แล้วก็ มันกินไฟน้อยนะครับ อันนี้กินไฟน้อยกินแบตน้อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่เกิดความร้อนครับ เนี่ยลองใส่ไปแล้วแล้วจับตาไฟหน้านะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆถ้าใครจะลองเปลี่ยนนะครับ ลองเปลี่ยนไปหลอดนึงนะครับ และอีกข้างนึงครับไว้เหมือนเดิมแล้วเปิดไฟหน้าครับ เพื่อนๆเอามือจับดูครับ จะเห็นความร้อนที่เกิดขึ้นจากโคมไฟหน้าของเราเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมีพัดลมระบายความร้อนด้วย แต่ซึ่งจริงๆแล้วตัวมันก็ไม่ร้อนครับ ผมลองใส่แล้วจับลองอลูมิเนียมนะครับ พวกนี้ก็ไม่ร้อนครับ โอเค หลังจากที่ เราได้ใส่นะครับ ซื้อมาเปลี่ยนเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าที่โคมไฟหน้าของเราเนี่ย จะมี ยางนะครับ ครอบกันฝุ่น ซึ่ง ถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แบบนี้ เมื่อเราใส่หัวไฟไปแล้ว เราก็จะครอบ ครอบตุ่นไปแบบนี้ นะครับ ฝุ่นก็จะเข้าไม่ได้ ปลั๊กมันจะเสียบตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้จะครอบตาไฟ ฝุ่นจะเข้าไม่ได้ แล้วถ้า เรามาเปลี่ยนแบบนี้ล่ะ มันครอบไม่ได้เพื่อนๆเห็นไหมครับมันครอบไม่ได้ เนี่ยเป็นปัญหาของของคนที่ซื้อมานะครับ แล้วอาจจะใส่ไม่ถูกต้องใส่ไม่เป็นนะครับ ถ้าเราถอดฝาครอบกันฝุ่นออกแล้วใส่ ดวงไฟไปอย่างเดียวนะครับ ใส่ไปอย่างเดียวเราล็อก ล็อกเขี้ยวมันล็อก แต่ว่าด้านข้างๆเนี่ย นะครับด้านข้างๆเนี่ย มันยังมีรูครับและฝุ่นมันเข้าได้ วิธีการใส่นะครับเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆจะเห็น เอ่อร่อง เล็กๆนี่ครับ ร่องเล็กๆที่เป็นรอยบุบไว้เนี่ยนะฮะ มันจะมีร่องของมันครับนี่ เห็นไหม จะมีสามร่อง ร่องบุบๆนี่แหละครับให้เราหมุน ไอ้ตรงร่องบุบๆเนี่ย นี่ตรงนี้ก็มี เห็นไหม ให้มันตรงกับร่องหลอด แล้วมันจะถอดออกได้ครับ ถอดไม่ยากครับเพื่อนดึงดึงออกได้เลย เห็นไหม แล้วเพื่อนๆก็เอาฝาตัวนี้นะครับ ไปใส่ก่อน ใส่เหมือนเราใส่หลอด นะครับเมื่อเราใส่ไปแล้ว แล้วเราก็ใส่ยางครับ ใส่ยางครอบไป อ่า เมื่อเราใส่ยางครอบไปแล้วนะครับ แล้วเราค่อยเอาหลอดเนี่ย สวมเข้าไปทีหลัง สวมเข้าไปทีหลังแบบนี้ นะครับแล้วก็หมุน หมุนให้เข้าล็อกของมัน ก็คือ หมุนให้เข้าเขี้ยวนะครับ ใส่ลงไปเนี่ย มันก็จะ ดันลงไปแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็หมุนครับหมุนนิดนึงไม่ต้องเยอะนะครับ เนี่ย หมุนให้มันหลุดจากล็อก มันก็จะชักออกได้ยากครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลอง ใส่กันดีกว่าครับถ้าเพื่อนๆไม่รู้รุ่นหลอดไฟนะครับเพื่อนๆก็เอาชื่อรถรุ่นรถนะครับใส่ลงไปใน Google แล้วก็เสิร์ชหาครับเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าหลอดไฟของเรานั้นใช้ขั้วอะไรครับ เราจะมาทำการใส่หลอดไฟกันนะครับ ซึ่งผมจะข้ามขั้นตอนการถอดหลอดไฟออกนะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันแคบมากนะครับรถแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับพื้นที่เยอะก็ทำงานได้ง่ายพื้นที่น้อยก็ทำงานได้ยากนะครับผมก็จะข้ามขั้นตอนการถอดไปนะเพราะว่าขั้นตอนการถอดก็ไม่มีอะไรมากครับถอดปลั๊ก นะครับถอด ฝาครอบ นะครับฝาครอบกันฝุ่นออกแล้วก็กดสปริงครอบ เอ่อครอบหลอดนะครับ โอเค ในการใส่นะครับเราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปก่อนนะครับเพื่อนๆหาเขี้ยวให้มันตรงล็อกของมันนะครับ เมื่อตรงล็อกแล้วนะครับเราก็ใช้ ตัวล็อกนะครับ นี่ ล็อกฝาครอบไว้ เมื่อฝาครอบนะครับ ครอบเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้ หัวไฟครับ ใส่ตามเข้าไปทีหลัง นะครับ ซึ่งก่อนจะใส่หัวไฟเนี่ย เราต้องใส่ ยางกันฝุ่นก่อนนะครับ เมื่อเราใส่ยางครอบกันฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาใส่หัวไฟกันครับ อ่าเสียบเข้าไปตรงๆเลยครับเพื่อนๆ เราจะรู้สึกว่าแน่นมือนะครับ เมื่อแน่นแล้วนะครับ เราก็มาสวมสายไฟครับ สวมขั้วสายไฟ สวมให้สนิทเลยนะเพื่อนๆขามันจะได้ไม่เป็นสนิมครับเวลาเกิดความชื้น นะครับเสียบให้สนิทที่สุด มันจะได้ไม่อาร์คด้วยครับ โอเคครับเพียงเท่านี้นะครับ การเปลี่ยนหลอดไฟ แอล อี ดี ก็เสร็จสิ้นแล้วครับเดี๋ยวเรามาทดลองเปิดไฟหน้ากัน อ่าตอนนี้เราก็ทดสอบการเปิดไฟครับก็แสดงว่าเราติดตั้งไฟหน้าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ หลอดไฟแบบเก่า นะครับ ไฟเริ่มแตกรายงานแล้ว มันร้อนครับเปิดแป๊บเดียวก็ร้อนแล้ว นะฮะ กับฝั่งนี้นะครับ ไม่มีความร้อนเลย นะ โอเคครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ